สวัสดีค่ะวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดูว่าป้าแสงจะพาไปไหนไปกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวปิดตัวบ้านกัน บ๊ายบาย จะบ่ายแล้วค่ะ ช่วงบ่ายละแดดแดดเปรี้ยงเลย สนามเริ่มเขียวแล้ว มาวันที่หนึ่งวันที่สองวันนี้วันที่สิบสิบกว่าวัน ก็ฟื้นตัวเร็วเหมือนกันเนาะได้น้ำ ได้น้ำอย่างเดียว น้ำอย่างเดียวป้าแสงไม่ได้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ รดน้ำอย่างเดียว เพราะใส่ปุ๋ยเกิดตอนที่ไปแล้ว อ่ะดูนี่กัน ดูนี่กันนะคะ ให้ดูตรงนี้กัน ล็อกประตูบ้าน เสร็จเลย แดดร้อนเปรี้ยง แต่ก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ พอได้อยู่ ไปกันค่ะ ดูซิว่าป้าแสงจะพาไปไหน นี่ไม่แน่นเลยไม้นี่ไม่แน่น อันนี้อันเก่า สั่งมาใหม่แล้วแต่ยังไม่เปิดใช้ อันนั้นอันนั้นจะใหญ่กว่านี้นี่ดอกเบิร์ด มีกี่ดอกแล้ววันนั้นมามีดอกเดียว ห้าดอกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ ห้า พอมันได้น้ำแล้วมันก็งามนะดอกเบิร์ดเนี่ย เอาเอาจะเลื่อนไปไหน ยังไม่ได้ขับเลย ไปค่ะ ร้อนจังเลย ทองอุไรตอนเที่ยงเที่ยง อุ้ยอันนี้งามจังเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่โรย ยังไม่ร่วงโรย นี่แหละพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็มาลาน พรุ่งนี้ก็จะเปิดร้านแล้ว พี่นิดไปไหนมา พี่นิดสวัสดีค่ะ <laughs> พรุ่งนี้เจอกันที่ลาน <laughs> ประธานหมู่บ้าน โอ้ยทองอุไรนี่สวยงามมาก อึ๊บอึ๊บ เบลยังไม่ได้บอกว่าจะกินอะไร เดี๋ยวเขาเข้ามา <laughs> เฮ้ย ไปนู่นดีกว่า ไปวัดดีกว่าจะได้มีคลิป จอดที่วัดดีกว่า ที่จริงจอดที่นี่ก็ได้ เฮ้ย ไม่น่าบอกเลยไปไหน <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าไปไหนนะคะ ที่นี่คือแยกสี่สิบห้าพหลห้าสิบสอง ไปไม่ได้ ไม่ตกหลุมแล้ว เราต้องเดินมาขึ้นรถที่นี่ดิ วันนี้วินไม่มีเลยอ่ะ วันเวก็ยังไม่รู้ว่าเขาทำงานเขาจัดงานอะไรแหละเดี๋ยวต้องอ๋อที่จอดรถด้วย มีที่จอดรถด้วย ไปจอดตรงนั้นไปที่จอดรถจะไปถามว่าเขามีงานอะไร ไหว้หลวงพ่อดีกว่า เอาไม่มีคนอยู่แล้ว ฮัลโหลไปไหนกันหมด ป้าสุไม่อยู่เหรอคะ หลวงพ่อ หลวงพ่อฤาษีเลยหน้าที่เอาผักบุ้งเต่าด้วยอ่ะ วันนั้นป้าแสงมาทำมาคุณวัน ผักบุ้งงามเลย หลวงน้าสำราญไม่อยู่ เขียว ผักบุ้งงามอยู่เลย ไม่มีชื่อหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ นี่ บ้านเก่าเล่าเรื่อง ไก่อะมีไก่ด้วยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่สุไม่อยู่เหรอ แล้วสวัสดีค่ะคุณแมมสวัสดีค่ะ คือว่าป้าแสงจะเอารถจอดตรงนี้นิดนึงนะ จะไปข้างนอก <laughs> ไม่ไม่ได้มาชิมก๋วยเตี๋ยวคุณแหม่มเลยอ่ะ จะจะเอารถไปตรงนี้นิดนึงนะ <laughs> จะจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปข้างนอก นี่ มังกรทายที่กลางมังคายกกินข้าวกัน ไม่เรียกเลยนะ อืม กินอร่อยก็ไม่เรียกแล้วด้วย <laughs> กินอะไรกันคะ
หมาเป็นไงบ้างหมา
เกาเหลา
เหรอ
อุ้ยเลี้ยงไก่แจ้ด้วยอ่ะ
เจ้าของเจ้าของเขาเจอแล้ว โอเคใช่ไหมมันโอเค
มาดูไก่มาดูไก่ ไก่แจ้ ไก่แจ้เจ้าชู้ ไก่หลวงน้าสำราญเหรอคะเนี่ย ยังไม่กลับสิ กลับวันไหน กลับวันนี้เหรอคะ ถ่ายรูปมาป้าแสงเอาท่านลงใน YouTube เลยอ่ะ พระอาจารย์พระครูทั้งหมดเลยอ่ะ ถ่ายกับพระธาตุพนมอ่ะ เออ ลงลงในไอลงในเฟซด้วย สวัสดีค่ะ <laughs> เอารถมาฝากจะไปข้างนอก <laughs> เดี๋ยวเรียกวิน มาถ่าย อันนี้เขาจะทำงานทำมีงานอะไรเหรอคะ
ฮะ
เนี่ย
อ๋อวันที่สิบสองเขาเวียนเทียน
อ๋อเป็นเทียนเหรออ๋อ จะกลับมาทันป่ะหรือค่อยไปวัดนาป่าพง ไปไปคลองสิบนั่นน่ะไปไกลหน่อย ว่าจะมาที่นี่เราตัดสินใจก่อนแล้วรับนิ้วไปไม่ไปไปไม่ไป <laughs> อาจจะมาที่นี่ก็ได้ เพราะเราอยู่ใกล้วัดนี้เนาะ ไปทำไมไกลใช่ป่ะ เวียนเทียนเหรอ เออ
เวียนเทียนจ้ะ
กี่โมงน่าจะมาทันอยู่ เช้าค่อยจะไปวัดนาป่าพงเย็นมาที่วัดบ้านเราดีกว่าเนาะ มันเวียนเทียนด้วยอ่ะ
สองทุ่มอ่ะ
สองทุ่มเหรอ อุ้ยทันทัน ค่อยไปวัดนาป่าพงครึ่งวันเอง
เวียนเทียนใครมาก่อนก็เวียนก่อนได้รอพระพระก็ประมาณทุ่มครึ่ง
เหรอ อุ้ย รอท่านดิ เวียนเทียนต้องมีพันด้วยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ นี่มัคคทายิกาประจำวัดหนองผักชีค่ะ ไม่ไม่มีให้เหงา มีทั้งมัคคทายกมัคคทายิกา ดูแลอย่างดี เปิดโรงทานอีกต่างหาก อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเอารถนะ ฝากรถตรงนี้นะ จะมีเอาเตรียมเตรียมมันสำหรับวันมาฆบูชาวันที่สิบสองอะค่ะ ทำสวยงามเลย เวียนเทียน ให้อุบาสกอุบาสิกามา ที่นี่คือวัดหนองผักชี วิหารหลวงพ่อดำ นี่จะเป็นสำนักงาน กองบุญของหลวงนาสำราญท่านพระครู advisor ของที่นี่ กองทุนมูลนิธิสงเคราะห์ชนะจน โดยพระครูเกษมนิยมธรรม ท่านหลวงนาสำราญ ประธานกองทุนบุญมูลนิธิ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชนิยมธรรมน้ำหนองผักชี ท่าน ท่านรับประวัติให้ฟังว่าท่านอยู่กับ คุณนายที่ตลาดยิ่งเจริญแต่อายุเจ็ดขวบค่ะ แล้วท่านก็มาบวชที่นี่ พัฒนาที่นี่ แต่ท่านไม่รับเป็นเจ้าอาวาส ท่านอยู่เบื้องหลัง ท่านบอกว่าเหนื่อยละ ให้คนใหม่ทำมั่ง <laughs> ไปกันค่ะ นั่งพี่วิน พี่วิน พี่วิน ท่านรับประวัติให้พระแสงฟังวันนั้นมานั่งคุยกับท่าน พระแสงโอ้อนุโมทนาสาธุ ท่านเป็นคนเก่าคนแก่ที่นี่ค่ะ ตั้งแต่วัด ยังเป็นหนองเป็นคลองเป็นขี้โคลนอยู่เลยอ่ะ นักพัฒนาจริงๆ ท่านก็เป็นเหมือน advisor ของที่นี่ ที่นี่จะมีสอง generation สอง generation ท่านหลวงนาสำราญ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส เหมือนปู่อะค่ะ แล้วก็ท่านพระครูอาทรวุฒิคุณเป็นผู้บริหารรุ่นหนุ่มไฟแรง ทำงานได้เข้มแข็งมาก มอไซค์ <laughs> ไม่ได้ยิน มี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 รถไหมเนี่ย ค่อยจะนั่งไปปากทาง มีเหรียญบาทให้ ไปส่งปากซอยหน่อยค่ะ เอาเหรียญบาทไปนะ ยี่สิบสองบาท
อะไรครับ
ขัดให้แล้วมันได้แค่เนี้ย
ลงปากซอยเหรอครับ
อืม ให้กำไรด้วย ถ้าขาดแล้วบอกนะจ๊ะ ขาดแล้วเติมให้ แต่ค่อยนับได้ยี่สิบสองบาท
ไม่เป็นไรหรอกครับ
<laughs>
ใจเราเท่านั้นที่รู้
ขอบคุณมาก เจอหัวหน้าใหญ่ซะด้วยวันนี้ ขับ ขับเบาๆนะ
ครับ
ย่า ย่านั่ง <laughs> ขอบคุณมากไป นี่เราก็จะไปปากซอย แล้วก็ถ่ายคลิปของเราไปด้วย จะมีเสียงลมหน่อยนะคะ ซ้ายมือเป็นเลขที่ ขวา ขวามือเป็นเลขที่ ซ้ายมือเป็นเลข แยกสองแยก นี่ก็หนึ่งแยกสาม อันนี้จะเป็น จะไปเทพารักษ์ หน้าสิบสองแยกสี่สิบแปด ไปตัดใหม่ค่ะ ทะลุได้ ทะลุไปวัชรพล ทะลุไปสุขาภิบาลห้า ทะลุไปสายพัทยา เคบับตรงนี้ได้วันหลังกิน เคยกินที่ ที่ปาก ปากซอยตรง เลยที่ขายกุ้ยช่ายไปนิดนึงอ่ะ เขาปิดกิจการแล้ว ร้านนั้นอร่อย แต่ว่าเรามาชิมร้านนี้ดีกว่า ร้านนั้นแขกทำ แต่ตรงนี้รู้สึกจะเป็นคนไทยทำ รถติด รถติด จราจรติดขัด คลินิกที่ป้าแสงมาทำฟัน จ่ายไปเกือบ จ่ายไปร่วมครึ่งแสนแล้วนะคลินิกเนี้ย ไม่จบสักที นี่ตลาดนัดป้าพร ตลาดนัดป้าพร มีของอร่อยเยอะแยะ ของเราชุมชนชาวพหลห้าสิบสอง มีของทุกอย่าง เป็นชุมชนเพิ่มสินสาม ซ้ายมือก็จะเป็นโลตัส โลตัสโกเฟรส แล้วก็อเมซอนก็มี มินิบิ๊กซี สะดวกสบาย ขวามือก็เป็นร้านวัสดุก่อสร้าง ไม่มีไก่ย่างอร่อยเลย ไก่ย่างวิเชียรบุรี เดี๋ยวเรืออร่อยแต่นี้ไม่มีไก่ย่างแล้วนะ อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะแยกไปบิ๊กซีทะลุบิ๊กซีได้ ทะลุเทพารักษ์ได้ ดูตอนนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย แสดงว่าอร่อยก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้ก็จะทะลุเพิ่มสินยี่สิบ ซ้ายมือก็จะทะลุไปนู่นพหลห้าสิบสี่แล้วเข้าข้างหลังโรงพยาบาลภูมิพลได้ ไปนิตยาได้เมื่อก่อนป้าแสงก็ไปส่งลูกประจำที่โรงเรียนนิตยา ใช้เพิ่มสินยี่สิบเป็นประจำ กลับ กลับจากที่ทำงานมาตีสองตีห้าต้องตื่นไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้ว โหดไหมชีวิตเมื่อก่อน เพราะป้าแสงทำงานเป็นผู้จัดการร้านอาหารมันต้องปิดดึกอะต้องปิดร้านต้องดูแลความเรียบร้อย เข้างานสิบโมง ถ้าขับรถมาก็ไปไปนั่งหลับไปนั่งนั่งหลับในปั๊มก่อนก่อนเข้าที่ทำงาน บางครั้งก็ไปนั่งหลับที่จอดรถ สักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เข้า ไปทำงาน โหดมากเนาะชีวิตไม่เหมือนอยู่ต่างจังหวัดสบายสบาย แต่ก็คุ้มอะค่ะ กับประสบการณ์ชีวิตเลี้ยงลูกเขาก็ดี เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นี่ก็ถึง ห้าสิบสองเป็นวัด เป็นวัดธรรมวราราม เขตบ้านของขอนแก่น ไม่รู้ก็ใส่ชาไปด้วยค่ะ ซี เจ มอ ของแอด ร้านนี้ปิด เลิกกิจการ เลิกกิจการก็เยอะเริ่มต้นใหม่ก็เยอะ จะถึงแล้ว เลี้ยวขวาแล้วก็จะถึงแล้ว ปากทาง ปากทางซอยห้าสิบสองพหลห้าสิบสองแยกแปด ขวามือก็จะเป็นบ้านซื่อตรงโรงเรียนอนุบาล นี่เขาปลูกผักออร์แกนิกนะบ้านเนี้ย ปลูกมาหลายปีแล้ว ทางรถ บี ที เอส เป็น ไฟสตาร์ไก่ย่างห้าดาวมาตรงนี้ด้วยเอ้ยแล้วตรงนี้มีของกินเยอะอึบอึบอึบ ถึงแล้วค่ะ อืม แป๊บหนึ่งนะ โอเคลงปลอดภัยแล้วขอบคุณมากค่ะไปกัน จำได้ไหมเอ่ยเมื่อวานก็พามา <laughs> ดี ไอ วาย always low price เขามีสโลแกนเขาด้วยนะ always low price มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มาเปิดที่สะพานใหม่ละตรงหน้าตลาดยิ่งเจริญเลยอ่ะข้างหน้าเลย เมื่อก่อนจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น โอ้นี่ขายของอะไรเยอะแยะเลย สวยด้วย สามแปดบาท จะมีราคาอยู่ อุ้ยทำป้ายด้วยเหรอ เปลี่ยนเริ่มพักก่อน ทำป้ายด้วยเหรอคะ รับจ้างทำป้ายด้วยเหรอ เหรอ อยากทำอ่ะ ทำทำป้ายหน้าบ้านนะ
ค่ะ
เอาเอาเอา
เอาแบบไหน
เอาแบบเนี้ย อภิชาแนล แล้วจะเขียนให้ จะเข้าไปดูในนี้ได้ เข้าไปดูในช่องอภิชาแนลได้เป็นโลโก้ เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวจะทำให้ดู จะติดหน้าบ้าน ขอวางตรงนี้หน่อยนะ ครับ อุ้ยเราอุตส่าห์ไปหาเราอุตส่าห์ไปหาแถวฟิลโน่นอยู่ที่นี่เอง ก็จะเป็นจะเป็นเสื้อแบบนี้นะ ทำแบบนี้
ครับ
แล้วก็จะเป็นอภิราภาเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย อภิราภาดูในช่องให้ได้ อภิชาแนล
ทำเป็น
ติดหน้าบ้าน
ใช่ไหม
ติดติดป้ายบ้านค่ะสองบรรทัดแล้วก็บรรทัดที่สามก็สี่สี่ทับสี่สิบหก เป็นบ้านเลขที่ เป็นสามเป็นสามแถว ต้องมีรูปก้อยแบบนี้ด้วยนะ เข้าไปดูในช่องได้
อ๋อรูปรูปผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเหรอ
ครับถ้าเป็นรูปผมไม่ได้ทำผมทำแต่ไอ้ไอ้ตัดแปะตัวเนี้ยนะครับ
ตัวอักษรใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นรูปต้องต้องให้
อภิชาแนล แล้วแบบแล้วแบบทำยูทูบ
ร้านที่เป็นน้องก็ทำ
ได้ไหมล่ะทำเครื่องหมาย YouTube ได้ไหม
ไอ้ทำอย่างเงี้ยได้
เออทำเครื่องหมาย YouTube ข้างหน้านะ
แต่แต่ถ้าทำรูปทำไม่ได้
อ่าเอาเอาเป็นเครื่องหมาย YouTube นะ
ครับ
แล้วก็ อภิราภา น่าจะติดอยู่ คิดยังไงล่ะ
มันอยู่ที่ขนาดนะครับขนาดใหญ่ไหม
<laughs> แน่แน่ไม่ใหญ่หรอกสามบรรทัดอะติดให้ดูสวยอะ
อันนี้อันนี้แอปเหรอ
อ่า
อ่า
นี่ราคาตัวใหญ่นะ
ว่าพี่จะเอาขนาดเท่าไหร่
แต่บรรทัดที่สวยอะไม่ใหญ่มากแค่นี้ได้ไหม มันกินแล้ว สามบรรทัดที่สวยให้ดูดีอะไม่ใหญ่เทอะทะ แต่ว่าให้ดูอักษรได้ได้ชัดเจน
ห้านิ้วอ่ะเอ้ยห้านิ้ว
ห้านิ้วเหรอ
ห้านิ้ว
ห้านิ้วตัวอักษรดูดีไหมได้ไหมชัดเจนไหม
ตัวอักษรน่าจะประมาณนิ้ว
นิ้วหนึ่งเหรอ
ใช่
ได้ได้อยู่
มันตั้งสามแถว
เออจำแถว
แถวนิ้วหนึ่ง
เออ
อ่าสีอะไรล่ะ
สีชมพู
ชมพูผมไม่มี
สีอะไรสีแดงสีอะไรสีเขียว
มีสีแดง มีสีแดงสีเขียวสีน้ำเงิน
สีแดงตัวพื้นล่ะ
จะเอาตัวสีแดงใช่ไหม
คุณต้องการสีชมพู เอาสีแดงก็ได้
ตัวแดง
เออตัวพื้นมีอะไรบ้าง
พื้นก็มีเนี่ยน้ำเงินดำ เขียว
ขาวขาวแดงดีกว่า ขาวแดง
ขาวเนี่ย
เออขาวแดงขาวแดงมันจะได้ผสมกับสีชมพูมั้ง <laughs>
ขาว
แล้วเราจะห้อยตรงประตูมันต้องมีอะไรนะต้องให้ช่างติดให้ใช่ไหม
ห้อยก็ก็เจาะรูแล้วแล้วไปหาเชือกหา
เออคุณจองคุณจองให้ย่าได้ป่ะ
เงินตะขอ ได้
โอเคโอเค
ถ้าตัว อันนี้มัน ห้า อันนี้ตกห้าร้อยอะครับ
ลดไม่ได้หรอ
มันหลายแถวมันตัวสูงเยอะด้วย
ห้าร้อยก็ห้าร้อย
ครับ
แล้วได้มันไหน
เออเย็นนี้ก็ได้ครับ
เย็นนี้เหรอ <laughs>
หรือจ่ายเลยเลยครับ
ใจเลยเหรอ
ครับผม
ตายเราต้องปิดคลิปสิมันต้องสแกนน่ะ แต่ก่อนนะขอปิดคลิปก่อนนะ <laughs> วันนี้มาทำป้ายค่ะ จากร้านอะไรเนี่ย ขออนุญาตถ่ายนะ นี่รับรับเลี่ยมพระ ด้วยระบบเลเซอร์กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะวันนี้ป้าแสงมาทำ วันนี้มาทำป้ายของช่องนะคะ ที่พหลโยธินห้าสิบสองนะคะ วันนี้พามาเที่ยวข้างนอก นี่จะเป็นมิกซ์ไอศครีมนะเนี่ยนะคะ ขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดูหน้ากันหน่อยดูหน้ากันหน่อยนี่บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอภิชาแนลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ